เรื่องร้อนสำหรับการเมืองในวันนี้คงหนีไม่พ้นกับประเด็นกฎหมายนิรโทษกรรม
ครับ
ที่กำลังจะเข้าสู่สภา ล่าสุดทางประธานสภาออกมายอมรับแล้วว่ามีการเร่งด่วนเป็นพิเศษคือจัดวาระพิเศษ
อือฮึ
เข้าพิจารณาในสภา
ครับ
วันพฤหัสที่จะถึงนี้
ครับ
จากเดิมที่คาดการณ์กันว่าจะเข้าเป็นวันที่หกพฤศจิกายนหรือว่า
ครับ
สัปดาห์หน้า
อือฮึ
ตรงนี้เนี่ยก็คาดว่าจะได้รับแรงต้านจากฝั่งต่างๆพอสมควรทีเดียว
ครับ
แต่ทีนี้แรงต้านสำคัญที่เราคงไม่สามารถละเลยไปได้คือแรงต้านในส่วนของเพื่อไทยซี่เอ้ยโทษครับในส่วนของคนเสื้อแดงที่เคยเป็น backup ให้กับรัฐบาลมาตลอดตรงนี้เนี่ยฝั่งเสื้อแดงเขาว่ายังไงกันบ้างและเตรียมตัวยังไง
มองทั้งแกนนำคนเสื้อแดงอย่างคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ คุณจตุพรพรหมพันธ์ คุณจักรภพเพ็ญแข
ครับ
คุณธิดาถาวรเศรษฐ์ นายแพทย์เหวงโตเจรการ
ครับ
คุณวรชัยเหมะ
ครับ
ทุกคนไม่เห็นด้วยเลยครับ การที่มีการแปรยติในชั้นกรรมาธิการที่แก้หลักการจากฉบับที่คุณวรชัยเสนอไป
ทุกทุกคนบอกเลยว่าแก้เนี่ยที่ไม่เห็นด้วยเพราะไปนิรโทษกรรมให้คุณสุเทพคุณอภิสิทธิ์
ใช่ครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันขัดกันไปหมดเลย ขณะเดียวกันแม้แต่นักวิชาการที่สนับสนุนคนเสื้อแดงอย่างกลุ่มนิติราษฎร์ก็มองก็อย่างอาจารย์วรเจตน์ว่าภาคีรัตน์ก็บอกมาแล้วว่าขัดรัฐธรรมนูญแน่นอน
อืม อืม
เพราะว่าแปรยติขัดกับ
ครับ
ในวาระแรกที่เสนอไว้
ครับ
แต่ว่ากระแสหลักๆก็คือตอนนี้เนี่ยคนเสื้อแดงกับพรรคเพื่อไทยจะทำยังไงกันต่อ
อืม
เพราะดูแล้วว่าทางแกนนำพรรคเพื่อไทยคงเดินหน้ายึดร่างของคุณประยุทธ์สิริพานิชต่อแน่
ใช่ใช่เพื่อ เพื่อไทยต้องยึดแน่ๆแล้วน่าจะเป็นการไม่ปล่อยให้ฟรีโหวตด้วยซ้ำไป
ครับ ใช่ครับ
คือทุกสสทุกคนต้องโหวตตามมติพรรคคือเดินหน้าร่างแต่ตรงเนี้ยสสที่เป็นแกนนำเสื้อแดง
ครับ อืม วิธีการก็คือหนึ่ง ไม่เข้าประชุม สอง งดออกเสียง
อ่าก็ก็
มีสองทาง มีสองทาง
ถือว่าไม่ปฏิก็ถือว่าถ้าจะไม่ปฏิบัติตามมติพรรคก็ต้องไม่เข้าประชุมหรือไม่ก็งดออกเสียงไปซะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
แต่สิ่งที่น่ามองจากนี้ไปคือพรรคเพื่อไทยกับคนเสื้อแดงจะ
อยู่ยังไง
เดิน ร่วมกันต่อไปได้หรือไม่
ครับ
เพราะกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยมันคล้ายกับว่าสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เคยพูดว่าคนเสื้อแดงระวังดีๆนะ อาจจะโดนพรรคเพื่อไทยหลอกใช้เป็นเครื่องมือ
อ่า อืม อ่า
ทางการเมืองแต่วันนี้ภาพที่มันภาพที่มันปรากฏมันก็ตรงกับสิ่งที่ทางประชาธิปัตย์เคยพูดกันไว้
ครับ ใช่ก็คือมันมันก็เข้าเขาที่เขาพูดมาแหละ
ใช่ครับ ตรงนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าพรรคคนเสื้อแดงจะทำยังไงกันต่อกับจุดยืนทางการเมือง เพราะพรรคที่ตัวเองสนับสนุนกันมาตลอดก็กลายว่าพลิกไปอีกมุมหนึ่งกับสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้ว ทีนี้จะทำยังไง เพราะว่าถ้ายังเคลื่อนไหวในนามในนามพรรคเพื่อไทยต่อก็ผมมองดูแล้วว่าคนเสื้อแดงบางส่วนที่เป็นหัวก้าวหน้าเนี่ยคงไม่เอาด้วยกับพรรคเพื่อไทย
คือตอบสนองมวลชนไม่ได้อีกแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าจะไปตอบคำถามชาวบ้านมวลชนที่สนับสนุนยังไง
ครับ
มันมันตอบได้ยากมาก
อ่า ครับ
ทางเลือกก็อาจจะไม่ยุ่งกับพรรคเพื่อไทย อาจจะออกมาตั้งพรรคใหม่ หรืออาจจะมาตั้งเป็นกลุ่มการเมืองใหม่ซึ่งมันยังมองไม่ออก
อืม แต่คุณสมัชชามองว่าการเดินคู่กันไปตอนนี้ค่อนข้างลำบากแล้ว
น่าจะเหนื่อยแล้วครับเป็นไปได้ด้วยความลำบากมากเพราะอย่าลืมว่าหากมาตั้งพรรคใหม่จะจับขั้วกับใครสมมุติในอนาคตนะครับหากว่าพรรคคนเสื้อแดงตั้งขึ้นมาใหม่จะจับขั้วกับใคร
ประชาธิปัตย์คงไม่เอาแน่ๆแหละเพราะว่าเขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันอยู่แล้ว
กับเพื่อไทยยังถ้ามาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยจะทำงานด้วยกันได้เหรอเพราะว่ามันขนาดเคยอยู่ที่เดียวกันมาแล้วยังสามารถ ไปคนละมุมกันได้เลย
หรือสุดท้ายพอเขาแตกกันเขาจะอยู่ด้วยกันร่วมกันเป็นพักๆเฉพาะจุดที่ทำงานร่วมกันได้แต่พอจุดยืนก็ต่างกันออกไป
มันก็ยิ่งเป็นไปได้ยากอย่างนี้ครับตรงนี้มันมันยากมากเลยที่ว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างนั้นตรงนี้ต้องมองดูครับว่าภายในอาทิตย์นี้เนี่ย ดูท่าทีของคนเสื้อแดงให้ชัดกันทั้งหมดว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าทางเพื่อไทยยืนมติมาแน่นอน
ครับ
ครับ
ทีนี้ต้องมาดูกันนะครับว่าทางสสเสื้อแดงเนี่ยจะตัดสินใจยังไงจะตัดสินใจในฐานะสมาชิกพรรคเพื่อไทยสสของพรรคเพื่อไทยหรือจะตัดสินใจในฐานะแกนนำคนเสื้อแดงซึ่งเคยนำพี่น้องออกมาร่วมต่อสู้กันครับ